พ่อกินน้ำแน่
สบายดีพี่น้องสบายดีตอน จักโมงเนาะสิบห้านาฬิกากว่าๆนี่แหละ พี่ได้พี่น้อง หลังจากเกี่ยวเขางามแล้ว เขางามมันก็ผ่านไปพี่น้อง แต่สิ่งที่เหลือก็คือเขาแบบขี้ไล่ที่สุดเลย จนแทบว่าอยากนอนเกี่ยวพุ่นแหละ ขี้ไล่ทำได้วะติซุมนี้ยังธรรมดาพี่น้อง ที่เขาเกี่ยวมาแล้วนี่มันขี้ไล่แห้ง
เนยเตรียมมาเขาพ่อพ่อไปใช้มาขาดบอกว่าลูกลูก
เพิ่นก็มาเกี่ยวเขาเลยพี่น้อง นั่งจอกหน่อยเพิ่น คานไปเท่านี้แหละเกี่ยวเขาก็ได้ อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ยเนยเอ้ยมึงเกี่ยวขาทาอะไรของมึง
เกี่ยวเขาไปเห็น สองเท้าแพ้แว่อยู่ เกี่ยวเขาน้ำแม่เพิ่นได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง เกี่ยวเขาได้พี่น้องเด้อเกี่ยวเขาแข่งกับพวกเรานี่ คนละให้ ไม่เสียแล้วก่อนกันเนยซอยแม่ด้วยเนย เออ แม่พาไปซื้อขนมได้มั้นี่
เป็นได้สภาพนางเนย
สบายดีปะลุงลูก
ไปดิปะลุงไว้ โอ้ย สภาพจะเพิ่นเกี่ยวนะ
โอ้ย
เพิ่นเฮ็ดอะไรพี่น้องเอ้ย
เห็ดเอาบ่
สิเปื้อนนะ
มันเปื้อนแล้วสุดแล้ว
เสื้อเก่าเบิดแล้ว หืม
อาจจะบนเริ่ม
อืม นี่กองไว้นี่
เปลี่ยนกันเกี่ยว
โอ้ยปีดผ่อนเข่าบอกฮอนด้าเห็นแต่หัว
เกี่ยวซอยแม่ได้เลย เกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ยเกี่ยวเขาไพ่นี่กองใหญ่นี่ฮะ ยิ่งน้อยบ่ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีปะลุงก่อนไว้ สวัสดีปะลุงก่อนไว้ ไปไปกินนมนะ
สบายดีปะลูกก่อนแม่สบายดีแล้ว
จะบาดีป่าลุง
หัวดังๆ
จะบาดีป่าลุง
โอ้
มาใส่เกือบงามเด้อ ยูนิคอร์น
เดี๋ยวพี่สาวฝากมาหา
พี่สาวฝากมาให้ ยัง
บอก
เฮ้ยบ่งเกิดว่านในชีวิตอย่างเนี่ย กองไว้
แม่เปลี่ยนเกี่ยวกันอีก
เนี่ย อย่าไปจับมันสิบาดมือนะ
ให้ทักนี่
หักออกแล้วมันสิแทง ตัวนี้แต่ว่าไปซับพัวผู้บ่าวเนาะ
บ่แม่
ซับปากผู้บ่าวโป๊กโหลดผู้บ่าวอยากหาย
เจ้าข้างคนเดียว เออเออ
ไปไปเกี่ยวซอยแม่พอเกี่ยวเขาเดียวแล้วได้ไว้ได้นี่
นั่นน่ะสบายดีปะลูก เราติดเหงือกคน อ้าวของคุณเนย ตัวแม่สิแล้วได้เลย ไม่ได้ถึงจะอยู่คนขาซอยเนาะ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวคนเขาไปเนาะเอาเกี่ยวเขาก่อน แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย คนเขาบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าพาเอาในจังน้อย ที่ขึ้นมาเที่ยงเขาแหละจัดหนักจัดเต็มพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมาพอกันอยู่ลานพี่น้อง บรรยากาศกระแดดเบิดเลยเด้ตะเวน ตะเวนตกดินแหละกำลังสิตกดินแหละแสงสุดท้ายแหละพี่น้อง ได้เลย เงา
ยัง
แม่มึงแล้วเลยเลยให้นี่ แม่มึงเกี่ยวแล้วเรียบร้อย
น่าอีเด้อตะผู
อืม เหลือดอนเดียวเฮ้ยมืออื่นฮุบเขาเรียกกันแล้วเพราะว่ามันเขามันห่าง
พอเกี่ยวเด้อป้าไปใส่
พอนเขาพวก
ทำเห็น
นี่นะถิ่มมันหาไปเอาแล้ว เนาะไปพอกันอยู่ล้านพอแล้ว ท้ายหายสุดท้าย มันจะขึ้นได้บ่พี่น้องมาลุ้นน้ำกัน มันจะไปได้ไหม โอ้พี่น้องสภาพเจ้าของ นั่งเนย นั่งกระโปดอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> อยู่กองเขาสูงนี่อยากขี่น้องเฮาพี่น้องเอ้ย ขี่หักขึ้นคอยกับคอยไปพี่น้องเฮาก็บ่ได้ไปไวดอก ให้ได้ม่วนบ่ ฮะ ม่วนบ่อยู่ในหลุมนี่พี่น้องเอ้ยอยู่ในหลุมมันนอนในหลุมนี่แหละ หลุมนางหลุม ขับอีแตกพี่น้องเอ้ย ขับอีแตกส่วนโตหันแล้วคน เหรอ อันแรงๆกับน้องเนยจดเพื่อให้ออกจดเปียกเบิดพี่น้องเฮานะ เนี่ยสภาพเพื่อออกจดเปียกไปเลย โตพี่น้องเอ้ย ลงอยู่เนยรถค่าแล้ว ขับอีแตกส่วนตัว แก่ขาว จับไปดีเด้อ จับดีๆเด้อ จับไปดีเด้อ นั่งอยู่เทิงพี่น้องนั่งดีใจแฮง ได้ขี่รถ อีแท็กไถนา รถอีแท็กโซโต อืม ยังอีกบ่หลายแล้วพี่น้องอีกประมาณมื้ออื่นเฮาก็แล้วแล้วเกี่ยวข้าวก็ได้ เหลือแต่คน นั่งดีเด้มันสิหงายตุ้มเด้อฮะ มันอยากสั่นในกล้องหน้าพี่น้องเอ้ย
อ้าวพ่อฉันคือจับ คนตายมา
จับอีหยัง จับไปให้ยังมันก็ไปอยู่ เพิ่นว่าคือบ่จับสุดไทยเพิ่นว่า มันไปช้าๆเนาะพี่น้อง ไทยเอาไปช้าๆนะอีแท็ก อีแท็กส่วนตัว ถูกกองเขากัน บรรยากาศยามแรงๆพี่น้องเอ้ย สั่นในจักน้อยขี่รถอีแท็กนี่มันอยากสั่นเลยพี่น้องเอ้ย สั่นแบบดืดๆๆๆๆเลยแหละ แท็กส่วนตัว อาบเหือพี่น้องเอ้ยตกเลยนี่คุณ ตะเวนตกดินแล้ว มันลงเลยเด้มันลงไป บ้านพี่น้องเอ้ยกับนางจอกเนาะ โอ้คือสั่นนะพี่น้องรถไทยกันเลย
คิดก่อนที่นะ
<laughs> ไปยอดหน่อยเด้อนางกับพี่น้องเอ้ยคุณ พี่ก็ ครูอยู่คนละกองกับเฮาเฮาอยู่กองใหญ่เพิ่นอยู่กองน้อยโอ้เพิ่นน่ะ อันเขาสิทับพ่อมาแล้วแล้วโยน พูน
เอ๊ะ เอ๊ะ
นี่เอาตัวมันง่ายๆนี่ตัวบ่ได้เต็งนี่เออ ตัวได้บ่เต็งแล้วเอาได้ เออโยนลงมา โยนลงมาโยนลงมา ได้พี่น้อง กองเขากองเขา กองเขาใหญ่ ใหญ่แต่กองเรื่องแรกอะรอเบิ่งอันเวลาเฮาปั่นเฮาสีพี่น้องว่าสิได้จักสอบ นี่แหละกองข้าวใหญ่ กองข้าวใหญ่พี่น้องเอ้ย อืม <laughs> เก๋จะเต็มจนสวดด้วยนะพี่น้องเพราะเขาใส่
ไม่ใช่บุคคลด่าน
ล้อเล็กมันก็เลยไปได้ แก่ได้แก่แห้งทน ที่ต้มจะได้หนึ่งไปได้สบายพี่น้องเลย มียาลม
นี่เบาดิ พักผ่อนจ้ะ
พักผ่อน
เด้
เมื่อย พักผ่อนเมื่อยเด้ว่าซะเอาเมื่อยก็เมื่อยเนยพักผ่อน เพิ่นอยากเพิ่นมาขี่รถ เป็นหยังคือมาขี่รถไถนา
ยังมักมักเกิน
เป็นหยังคือมัก
มักเกิน
มักเกิน เนาะ เนาะ เดี๋ยวพี่น้อง ซุ่มบ่ได้มัดก็มี
พ่อ ไม่แห้งเลย